วันที่ 18 มีนาคม 2022 ใส่ไปหาไปอะ หามยังกระเป๋าเอียนตี โอ้ยเจ้าเบเจ้าขยเงา <laughs> เช็ดกล้องก่อนแป๊บนึง โอเค กล้องสดใส โอ้ย โลไปตัวกันดิสบายเอาเกลือกันนะบ้า สุดท้ายกล้าถ่ายกล้ามือถ่ายแม่ อ้าวยังไม่ได้กินอีกเหรอ นึกว่าได้กินแล้วแต่เมื่อกี้
Ưm mau ưm ya đi lòi về lịch rồi.
เออnhầm ta เดี๋ยวสลอเต้า Ta ti ke di bita. Sai pio ma. Sengai.
Sai. Dai ku khơi. Ge si de ưp ma.
Ge di ta, ta ti, ma pai. Ta ge di ta.
Alo ko ha kưng ta.
เจทั้งนั้น เจไม่มีเนื้อ
ยังไม่อยู่
ไหน
Ho, ma ta, ma ta, mu jau ho.
อ๋อ ลูกกูก็เอียบง่ายอย่างโฮมา
Ho, ma ta, ho. Phat ma bu ko da lo, ma ta lai ta. Ai na, mu krau.
มวยลาวได้ใส่
ฮะ
มวยลาวใส่ไปไว้ใส่ไหม
Kêu hấp มวยลาวđi.
Người tu lắm.
Tại thì tang. Hết đúng nó hấp tu mà. Có hấp. Lấy thì lao thôi. Gà in thì mình thiết mòn. Anh hảo chứ. <laughs> เอาเลย กี่ก้อนเลย นี่ก็เด็ก นู่นก็เด็ก นี่ก็เด็ก นั่นก็เด็ก เด็ก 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 ทำไมไม่นอนดีๆ อะฮะ ข้าวก็ไม่กินเนี่ย ฮะ ฮะ Yo, gini hạt bo yang xe. Yang xe ghe khẩu. Kơpao đăk hạp yang ian. Ih, lo beta.
น้ำก็ต้องไปตักที่ไกลๆ ไกลๆ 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 น้ำมาแล้ว มาแล้วน้ำจ๋า น้ำที่พ่อแม่อยากได้
เจน เจน เจนน้ำ
เอามาเลย
เอาลงเลย เอาลงเลย
หนักจังเลย เฮ้ย
ชูด้วยเลย อะไรครับ
อะไรครับ อีจุ่ม กระสังโดนแดกก็ได้ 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 เราก็มุงแต่ดิ อยู่มาปุงแต่ หลังกินข้าว เมา โกโกวาคิมิซึงิดา มาแล้วลูกจ๋า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ครับ แค่นี้ อ๋อ ต่อกันนี่ เต้าหมูเดียวเก
แจกแล้วเว้ย
อร่อยไหมน้ำ เฮ้ย ไปเกี้ยงครับ
นี่หมดตา
ไปเกี้ยงครับ
ป่า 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 ป่า
เฮ้ย กง เอาเยอะ ไปเกี้ยง โอ้ย มาซอเราเยอะไปอ่ะเนี่ย กระสังนะเกเอ็มะ
จู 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 สะเอามือ
อ้าว กระสังนั่นดิ ได้มา มา ได้ เฮาได้ กระสังนะเกได้อ่าน
เอา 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 đi, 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 đi.
โอ้9 นาทีแล้วเหรอแป๊บเดียวเองนะเนี่ย มาดูเนนกันครับ นี่เขาก็เล่นเก่งเล่นเกม Free Fire เฮ้ยทำไมต้องเล่นเกม Free Fire ด้วย เล่นเกม PUBG ไม่ได้เหรอ มีแต่เด็ก Free Fire ทั้งนั้นดูดิ
ผมไม่เล่นราชาฟีฟ่า
โอ้ดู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  กำลังยิงอย่างมันโอ้โหเฮ้ยทำไมมันไม่เห็นวะมันมืดเหรอ
เอา
โอเค
เจ้าอุ้ย
เอาละโอ้โหอย่างเทพนิ้วนิ้วดูนิ้วดูนิ้ว อย่างพริ้ว แตกหนึ่ง แตก ตัวเองเนี่ยแหละแตก <laughs> โอ้ในนี้ก็ยังมีคนกินอยู่เหรอ กินอะไรกัน โอเคพอแค่นี้แหละ